ทุกความเห็นที่คุณอยากจะบอก
ทุกความเห็นที่วัยรุ่นอยากแสดงออก
เราจะมาฟังเสียงของพวกเราในรายการ
เอาเอาครับผม วันนี้ครับเช่นเคยครับเรายังคงอยู่ที่นี่ บี ที ซี Hall เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวกับงานที่มีชื่อว่า
Dirty Dancing วู้บอกเลยว่าเต้นไม่หยุดเลยนะจ๊ะมันมากๆอ้าวแล้วทำไมไม่เต้น
ไม่อยากเต้นแล้วเห็นลี่เล้งเราอยากจะไปเข้าห้องน้ำแน่ละ
เต้นเออ
เออเออเออโอเคเต้นก็ได้เต้นก็ได้
เออมันมันจริงๆ แต่มันไม่ใช่แค่มันอย่างเดียวนะ คนในงานก็เยอะมากด้วย
ครั้งที่แล้วจำได้ไหม
อ่าว่าไง
เหตุการณ์เมื่อวีคที่แล้ว
จำได้อยู่แล้วชนะใสๆเนี่ยโหอะไรก็ไม่รู้ว่าคำถามเบเบ
ครั้งนี้ผมไม่ยอมผู้หญิงแน่ยังไงผู้ชายต้องเป็นช้างเท้าหน้าผมมีคำถามที่จะมาฆ่าวัยรุ่นที่นี่อยู่แล้ว
เคยหรือเปล่าที่แบบว่าเท้าหลังสกัดเท้าหน้าคว่ำเลยหน้าคว่ำปุ๊บเลยอ่ะ
เหรอนาความตีลังกากลับมาแอคท่าได้ไหม
เออ อืมแล้วก็เหยียบหัวซ้ำ
เอา โอ้ย เอามีดมาแทงกันเถอะลี่เล้ง พอเรานอกเรื่องของเรามามากพอแล้วเรื่องส่วนตัวของเรา
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาเหยื่อของเราดีกว่าเหยื่อของเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใดอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใดไม่รู้ไปหาก่อน
อืม ไปเลยสวัสดีค่ะ ขอฉกตัวนิดนึง ขอฉกตัวนิดนึงมา
อ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเลยเร็วสวัสดีค่ะโหหันหน้ามาพอดีเลย
สวัสดีครับมาหน้าพอดี
หันหน้ามาแบบนี้อย่านี้อย่านี้ล็อกตัวไว้แล้ว
ไหน
ล็อกตัว
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราต้องตีวงล้อมและอ้อมมาข้างหลังแบบนี้ ไม่ไม่เพื่อนไม่ได้เพื่อนไม่ได้
ไม่เอาไม่เอา
เราตัดขาด
นี่ไม่ใช่เพื่อนเราไม่รู้จักกันเราไม่รู้จักกันตัดข่าวกันเพื่อนไป
เราตัดขาดวันนี้ สวัสดีค่ะคนสวย สวัสดีค่ะ
แป๊บนึงนึงนึง
แป๊บหนึ่งนะยืมแบตหน่อยหน่อย
เราขอใช้พื้นที่
อ่ามานี่มานี่ยังไง
อ่า อ๋อไปทำสมาธิมา
ไปทำใจเหรอ
ที่นี่มีแต่ผู้หญิงน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
แน่นอนขอบคุณที่ชม
หัวใจผมจะวายไม่แต่ว่าเรามาสัมภาษณ์ใครเนี่ยผมยังไม่เห็นมีใครสักคนเลยอ๋อโทษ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 
เฮ้ย ใจร้าย ใจร้าย
สวัสดีครับผมมีเอางี้ดีกว่ายัง
สวัสดีค่ะอ๋อ โอ้โห ตายโดนเล่นมุกใส่
คุณเป็นคนรักสัตว์ไหม
รักค่ะ
รักค่ะ
รักค่ะค่ะ
นะจ๊ะ
ก็รักค่ะ
สัตว์อะไร
สัตว์อะไร
กระแทกเต็มหน้าเลยอ่ะ
ชอบอะไร
ชอบเลี้ยงอะไร
สุนัขค่ะ
อืมแสดงว่าที่บ้านมีสุนัข
ไม่มี
อ้าว
ข้างบ้าน
ข้างบ้านเคยเลี้ยงสัตว์อะไรไหม
เลี้ยงหมาเลี้ยงปลา
หมาพันธุ์อะไร
หมาไทยธรรมดา
เขาเรียกพันทางปกติ
หมาวัดอะหมาวัดตามวัดไม่มีคนเลี้ยงเขาก็ใจเดียว
สวัสดีครับดอกฟ้า
ที่บ้านเลี้ยงแมวค่ะ
อ๋อเลี้ยงแมวเอาแล้วคุณไม่ชอบหมามั้งเหรอชอบหมาไหม
หมาก็ชอบค่ะ เคยเลี้ยงแต่ว่าเสียไปแล้ว
อ๋อทำไมไม่แช่ตู้เย็นนะครับจะได้ไม่เสีย
หมาเฮ้ยพี่มันไม่ใช่แบบว่าอาหารแช่แข็ง
อ๋อเหรอโทษโทษ ข้างบ้านเลี้ยงอะไร
รอตไวเลอร์
คุณไปรักเขาได้ไงน่ากลัว
ให้อาหารมันทุกวันแล้วก็รักเลย
เป็นความผูกพันกันแบบเพื่อนบ้านระหว่างคนกับหมาหมาและคน
เลี้ยงชิสุค่ะ
ชิสุชื่ออะไรคะ
ซูชิค่ะ
ซูชิ
โอ้ยน่ากิน
แมวค่ะ ชอบแมว
แม่
ชอบแมวพันธุ์อะไรจ๊ะ
Shorthair ค่ะ
อ๋อ American Shorthair
ใช่
ผมสั้นใช่ไหม
ถ้าหมาถ้าหมาชอบพันธุ์อะไร
ชิวาว่าค่ะ
อืมต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะแบบสาวๆเบเวอรี่ฮิลเอางี้ดีกว่าคุณรู้จักร็อตไวเลอร์แล้วแสดงว่าคุณรู้จักสายพันธุ์สุนัขมีอะไรบ้างที่คุณรู้จักสายพันธุ์สุนัข
ชิวาว่า
อืมหนึ่งละ
พุดเดิ้ล โกลเด้น
Golden Retriever
พันปัก
ไซบีเรียฮัสกี้
โอ้หมาหล่อ
ปอมค่ะ
ปอมใช่ไหม
ชิสุค่ะ
มอลทีสบางแก้ว
บางแก้วอ่ะ
หลังอาน
อ่า ตรงคำถามเลยผมอยากจะถามต้นกำเนิดของมันคุณน่าจะพอรู้ คุณรู้ไหมครับว่าสุนัขพันธุ์หลังอานเนี่ยมีจุดกำเนิดมาจากจังหวัดอะไรครับ เดี๋ยวผมไปให้อยู่ที่ตะวันออก
สอง
จังหวัดทางภาคตะวันออก
ห้าวินาทีตอบค่ะ หนึ่งสอง
อยู่ตะวันออกอยู่ภาคตะวัน
ไม่รู้
สอง
ออกจังหวัดอะไรก็ได้เดามา
สาม สาม
ตะวันออกอะไรวะ
สี่
จังหวัดอะไรก็ได้
จันทบุรี
ฮะ
จันทบุรี
จันทบุรี
ตราดค่ะ ตราด
ตราดหรือตาก
ตราดค่ะดอเด็ก
ตาก
ตราดค่ะ
ตราด
ชลบุรี
เป็นเมืองที่มีทะเลและมีมีหมาหลังอานด้วย
สี่หน่อย
อะไรอ่ะกาญจนบุรีเหรอ
กาญจนบุรี
การอยู่ตะวันออกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเด็กตอนเด็กครูสังคมโหลดแมปไหนมาเนี่ย
โอนจันทบุรีเป็นคำตอบที่
เป็นคำตอบที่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 ผิดครับผิดครับผิดครับบอกแล้วภาคตะวันออกกาญจนบุรีมันตะวันตกเว้ยไอ้บ้าชลบุรีเคยไปไหมเนี่ยถามจริง
ที่ การอยู่ตะวันออก
จันทบุรีอ่ะมันใกล้แล้วอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วจริงๆ
อะไรอ่ะ
ไม่บอกเราไม่บอกเดี๋ยวไปหาเอาเองตราดเป็นคำตอบที่ที่ ที่ ที่ ถูกต้องครับผมโอ้โหเก่งมากเจ็บใจมากที่คุณตอบคำถามเราได้
หนูไม่รู้เพราะไม่ดูบล็อกเอ
หนูไม่รู้เพราะหนูไม่ได้ดูบล็อกเอ หนูไม่รู้เพราะหนูไม่ได้ดูบล็อกเอ
ขำอ่ะ
ถ้าเกิดว่าให้คุณเลี้ยงสุนัขได้ตอนนี้เนี่ยคุณอยากจะเลี้ยงพันธุ์อะไร
ชิวาว่าค่ะ
ชิวาวา เลี้ยงแมวมาได้อะค่ะ
เอาหมาดีกว่าเออ
อยากเลี้ยงชิวาวา
ชิวาว่าทำไมถึงไม่ต้องไปชิวาว่า
ตัวเล็กน่ารักดีแล้วหูมันก็กลางๆ
น่ารักอ่ะ ชอบอ่ะ
หรอชอบอะไรที่มันเล็กๆใช่ไหม
พกพาง่าย พาไปไหนสะดวก
หรอ
แต่ได้ข่าวว่าเมื่อกี้บอกว่าชอบล็อกไวเลอร์ข้างบ้าน
ก็หมาทุกตัวก็น่ารักหมด
อืม
สัตว์อะนะน่ารักหมด
ไซบีเรีย
ทำไมอ่ะ
หล่อไง
มันหล่อใช่ไหม
แต่มันร้อนนะเมืองไทยร้อนนะ
เออ
เปิดแอร์เปิดแอร์
โอ้รักหมาไอ้แฟนไปอยู่ข้างนอก <laughs> แล้ววันนี้มาดูใครเป็นพิเศษศิลปิน
ถูก
จอยบอย
โจอี้บอยคุณชอบโจอี้บอย
ไม่ได้ชอบชอบทาทา
อ้าวแล้วคุณจะเอาใครคุณจะเอาไงเอาเอางี้ดีกว่าคุณเอาไงอะผมตั้งแต่กาญจนบุรีแล้ว
เดี๋ยวนะ แล้ววันนี้มาดูใครคะ
ดูหมดเลยค่ะ
ชอบใครเป็นพิเศษ
เอาที่แบบชอบเด่นๆเลย
แทททู
จริงๆชอบหมดนะ
เอาที่แบบชอบที่สุด
ทาทาค่ะ
มาดูหลายคนนะคะ
เอาหลักๆเลยที่คุณชอบ
เจสเตอร์ค่ะ
เจสเตอร์ชอบสมาชิกคนไหน
ชอบใครในเออในแททู
ชอบหมดเลย
สักคนคุณต้อง
สักคนดี
จำชื่อไม่ได้
เขาเป็นเขาเป็นคนไหนนักร้องนำ
ค่ะทาทาด้วย
คุณชอบอะไรในตัวทาทายัง
ร้องเพลงความสามารถเต้น
ทำไมถึงชอบทาทา
ก็ดูตั้งแต่เด็กๆแล้วเต้นตามสักนิดสักนิดอะไร
ไหนไหนเต้นให้ดูหน่อยยังไงเร็วเร็วสักนิดเร็ว
Second second
เอ้
little little little
ย น่ะอันเนี้ยอันเนี้ยเป๊ะเป๊ะเพราะตามอายุไงเนาะอ่ะเอาใครแน่อ่ะดูใคร
มาหาล็อกซี่จูน
อ๋อเปิดแผ่น
นั่นไง ดูใครดูโจอี้ชอบใครชอบทาทาแล้ววันนี้อะไรนะ ลอซี่จูน
จำมาเลซี่จูนได้ครับได้คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้สมมุติว่าวันหนึ่งมีนางฟ้าลงมาสาปคุณสาปว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยคุณเจอ Jetsetter คุณจะต้องกลายเป็นหมา
ไปไม่ต้อง
ผมถามเลยว่าถ้าวันหนึ่งคุณเดินมาตามถนนเจอล็อกซี่จูนแต่โชคชะตาฟ้ากลั่นแกล้งนางฟ้าลอยลงมาสาปคุณให้เป็นหมา สาปให้คุณเป็นหมาของท่าทาคุณอยากจะเป็นหมาพันธุ์อะไรฮะ คุณกลายเป็นหมาคุณอยากเป็นหมาสายพันธุ์อะไร
แม่ถ้าน่ารักน่ารักแบบนี้โดนสาปจะกลายเป็นพันธุ์อะไรกันล่ะเนี่ย ติดตามชมช่วงหน้ากับสาวเอา